ก็สำหรับการจัดอันดับของเราในครั้งนี้จะนับเฉพาะเฮลิคอปเตอร์โจมตีแต่ละประเทศเท่านั้นและจะจัดอันดับตามความเร็วสูงสุดนะครับผมภายใต้สภาวะอากาศธรรมดาไม่นับกระแสลมไม่นับความเร็วลมที่จะช่วยให้เฮลิคอปเตอร์วิ่งได้เร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมซึ่งบางค่ายบางประเทศเขามีการวิจัยกันออกมาแต่บางประเทศเนี่ยก็ไม่ได้มีการวิจัยออกมานะครับผมดังนั้นเพื่อให้เป็น basic พื้นฐานเหมือนกันจะใช้สภาพอากาศธรรมดาแล้วกันเนาะแต่ก็จะพูดเสริมเป็นข้อมูลเอาไว้ให้และเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีการใช้งานอยู่ในปี 2024 ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ 9 เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่เร็วที่สุดในโลก อันดับที่ 9 เริ่มต้นกันมาที่ความเร็วสตาร์ทกันในตัวเลข 281 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเฮลิคอปเตอร์ T-129 อาตักของประเทศตุรกี ก็เรียกได้เลยว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของตระกูลเฮลิคอปเตอร์ T-129 ก็แล้วกันนะครับผมเพราะในเรื่องของเครื่องยนต์แม้จะใช้ของโรลส์รอยซ์จากสหราชอาณาจักรเหมือนกันแต่รุ่นของเครื่องยนต์นั้นไม่เหมือนกันเฮลิคอปเตอร์เวอร์ชันของตุรกีจะเป็นเวอร์ชันใหม่กว่าซึ่งในแต่ละเครื่องยนต์นั้นให้แรงขับมากถึง 1,400 แรงม้าโดยปัจจุบันมันยังถูกมองว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีเทคโนโลยีในการรบที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะทั้ง AI ในการตรวจจับเป้าหมายและการบรรทุกอาวุธกับขนาดน้ำหนักตัวเพียงแค่ 5 ตัน ซึ่งถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์อีกหนึ่งลำที่มีขนาดเล็กเอาเรื่องเหมือนกันเล็กกว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีทั่วไปและในด้านของอาวุธก็ถือว่าดูดีสามารถใช้อาวุธจากค่ายของสหรัฐได้แบบยกแผงเช่นเดียวกันกับอาวุธที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ อันดับที่ 8 เฮลิคอปเตอร์สุดโหดของโลกเราอย่างอาปาเช่ทำความเร็วไปได้ที่ตัวเลขเพียงแค่ 293 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าอย่าเพิ่งไปด้อยค่ามันนะครับผมเพราะจากการทดสอบของสหรัฐระบุว่าอาปาเช่นั้นหากลมเป็นใจกระแสลมแรงๆมันสามารถเร่งความเร็วไปได้ที่ตัวเลขถึง 365 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยทีเดียวคือค่ายสหรัฐเนี่ยต้องบอกทุกคนเลยว่าจะมีการทดสอบในเรื่องของกระแสลมด้วยเช่นเดียวกับค่ายของทางฝั่งอินเดียหรือแอฟริกาใต้ที่มีการทดสอบอยู่เหมือนกันซึ่งสำหรับอาปาเช่เองมันมีขนาดตัวอยู่ที่ 10.4 ตันซึ่งขนาดก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปแต่เดี๋ยวก่อนจุดที่น่าสังเกตของอาปาเช่มากๆนั่นก็คืออาปาเช่นะครับผมเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีตัวอื่นๆบนโลกใบนี้เลยนะสูงถึง 5 ตันบอกทุกคนเลยว่าไม่มีเฮลิคอปเตอร์ตัวไหนแล้วที่มีตัวเลขขึ้นมาได้มาที่ขนาดนี้ส่วนมากจะอยู่ในระดับมาตรฐานเพียงแค่ 3 ตันในขณะที่ใครเห็นเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียดูลำใหญ่ๆอย่างเช่นกา 52 Alligator เฮลิคอปเตอร์ตระกูลมิทั้งหลายที่มีห้องโดยสารอยู่ภายในมันยังสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้เพียงแค่ 3 ตันเท่านั้นเองดังนั้นนี่จึงถือเป็นจุดเด่นของเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่อย่างมากๆเลยนะอันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์จากค่าย General Electric Turboshaft 2 เครื่องยนต์ที่แต่ละเครื่องยนต์นั้นส่งกำลังแรงขับได้ 1,700 แรงม้า อันดับที่ 7 ทำความเร็วเริ่มต้นขึ้นมาที่ตัวเลขกลมๆ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จากการทดสอบหากกระแสลมเป็นใจมันสามารถวิ่งไปได้ที่ความเร็วสูงสุดถึง 411 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนะ กับเฮลิคอปเตอร์ไวเปอร์จากค่ายของสหรัฐหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะให้ประจำการอยู่ในหน่วยนาวิกโยธินทีมยกพลขึ้นบกของกองทัพสหรัฐเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นตัวสนับสนุนกองทัพนาวิกอย่างแท้จริง มีอาวุธขีปนาวุธจรวดเรียกได้เลยว่าให้มาแบบเน้นๆสำหรับเอาไว้เจาะเกราะบรรดารถถังรถหุ้มเกราะหรือป้อมปราการศัตรูซึ่งมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์จากค่ายจรวดอิเล็กทริก2เครื่องยนต์ที่ให้กำลังแรงขับมากถึง 1,800 แรงม้าในแต่ละเครื่องยนต์และมีจำนวน 4 ใบพัดกับน้ำหนักของตัวเครื่องที่สามารถขึ้นบินได้สูงสุด 8.4 ตันในจำนวนนี้แบ่งไปเป็นการบรรทุกอาวุธได้เพียงแค่ 2.8 ตันนะครับผม อันดับที่ 6 เฮลิคอปเตอร์มิ 35 ทำความเร็วได้สูงสุดกว่า 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ห่างอะไรกันเยอะมากมายโดยแน่นอนนะครับผม นี่เป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นการพัฒนาที่ดีที่สุดของมิ 24 เฮลิคอปเตอร์ยุคสมัยสหภาพโซเวียตเก่า และรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าจากการอัปเกรดขึ้นมาในครั้งนี้มีการ drop ความเร็วลงมา ก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันจากที่ตัวก่อนหน้าในเวอร์ชันมิ 24 นั้นทำออกมาเรียกได้เลยว่าเป็นตัวท็อประดับโลกเลยก็ว่าได้ครั้งหนึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่เร็วที่สุดซึ่งด้วยความที่มันเป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์มีห้องโดยสารอยู่ภายในมันจึงสามารถรองรับน้ำหนักขึ้นบินได้สูงสุด 11.5 ตันแน่นอนว่าขนาดนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าโจมตีทั่วๆไปอยู่แล้วและรองรับน้ำหนักบรรทุกได้เพียงแค่ 3 ตันอันขับเคลื่อนได้ 2 เครื่องยนต์จากค่ายไคมอฟอีกหนึ่งบริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์ที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของรัสเซียสมัยใหม่ อันดับที่ 5 ซึ่งที่จริงแล้วจะมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ 2 ตัวนะครับผมที่ทำความเร็วได้เท่าๆกันเลย คือตัวเลข 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มไปกันที่ตัวแรกเลยนะยูโรคอปเตอร์ไทเกอร์ของสหภาพยุโรปก่อนเลยก็แล้วกันโดยแน่นอน นี่แทบจะเรียกเลยว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีเพียงแค่1ใน 2 ตัวเท่านั้นที่ผลิตขึ้นมาในสหภาพยุโรปและเฮลิคอปเตอร์ไทเกอร์เป็นแค่หนึ่งเดียวที่เป็นโครงการความร่วมมือของยุโรปพัฒนาขึ้นมาแบบจริงๆจังๆนับตั้งแต่ในช่วงของสงครามเย็นซึ่งมันสามารถรองรับน้ำหนักขึ้นบินได้สูงสุดเพียงแค่ 6 ตันเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าน้อยเอาเรื่องเหมือนกันแต่ก็ยังอุตส่าห์สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้เท่ากับเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดใหญ่ๆเลยคือ 3 ตันอันขับเคลื่อนได้ 2 เครื่องยนต์ทั้งจาก MTU ของประเทศเยอรมันและ Rolls-Royce ของประเทศอังกฤษขึ้นอยู่กับประเทศผู้ผลิตที่แต่ละเครื่องยนต์นั้นส่งกำลังแรงขับได้มากสูงสุดถึง 1,300 แรงม้า อันดับที่ 4 ส่วนเฮลิคอปเตอร์ที่มีความเร็วเท่ากันอีกหนึ่งลำนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์สุดโหดและทันสมัยที่สุดจากค่ายของรัสเซียอย่างกา 52 Alligator ที่ทำความเร็วได้สูงสุด 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็อย่างที่ใครทราบดีว่านี่เป็นอีกหนึ่งเฮลิคอปเตอร์ที่เรียกเลยว่าหนักที่สุดและอันตรายที่สุดของโลกอีกหนึ่งลำเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันขึ้นแท่นเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีสูงที่สุดของทางฝั่งรัสเซียนะ อันมาพร้อมกับ 2 เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปของไคมอฟที่แต่ละเครื่องยนต์นั้นให้กำลังอย่างมหาศาลถึง 2,400 แรงม้าสูงมากๆ แม้ใครจะเห็นหน้าตาแบบนี้จะดูว่ามีขนาดใหญ่แต่ที่จริงแล้วน้ำหนักของมันมีเพียงแค่ 10.8 ตันเท่านั้นเองนะครับผมและสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงถึง 3 ตัน ก็พอๆกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีทั่วไปและการออกแบบของกา 52 Alligator ที่ไม่เหมือนกับใครนั่นก็คือการใช้โรเตอร์ใบพัดแบบ coaxial เป็นโรเตอร์ 2 ชั้นที่จะบินสวนกันซึ่งอีกอันหนึ่งตามเข็มส่วนอีกอันหนึ่งนั้นสวนเข็มนาฬิกา อันดับที่ 3 ก็ยังมาต่อกันที่เฮลิคอปเตอร์จากค่ายของรัสเซียกับความเร็ว 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างเฮลิคอปเตอร์มิ 28 เฮลิคอปเตอร์ภายใต้การพัฒนาที่เรียกเลยว่า ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่อันตรายที่สุดของรัสเซียเหมือนกัน จนกระทั่งการมาถึงของเฮลิคอปเตอร์ในตัวก่อนหน้าอย่างกา 52 เลยทำให้ตำแหน่งของมันปัจจุบันนี้เป็นรองท็อปของเฮลิคอปเตอร์ที่ดีที่สุดในรัสเซีย และมันยังถูกพัฒนามาโดยเฉพาะจากฝีมือของรัสเซียให้เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถรบได้ทั้งกลางวันกลางคืนมีเซ็นเซอร์กล้องมองภาพที่พัฒนาขึ้นมาใช้งานกับมิ 28 โดยเฉพาะ ส่วนเรื่องของน้ำหนักก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมมีขนาดใหญ่กว่า 11.5 ตัน และสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดอยู่ที่ตัวเลข 2.9 ตัน อันขับเคลื่อนได้ 2 เครื่องยนต์จากค่ายของไคมอฟอีกแล้วนะที่แต่ละเครื่องยนต์นั้นส่งกำลังแรงขับได้ถึง 2,200 แรงม้า อันดับที่ 2 ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์อมตะอย่างมิ 24 ที่ทำความเร็วได้สูงถึง 335 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจากการจัดอันดับในครั้งนี้มันถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เก่าที่สุดที่ถูกจัดอันดับเข้ามาอีกด้วย และทุกคนนึกดูนะเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยถูกใช้งานกันมาตั้งแต่ในช่วงของสงครามเย็นปี 1972 อายุอานามปีนี้ก็ทะลุ 50 ปีกันไปแล้ว ดังนั้นเวอร์ชันรุ่นการพัฒนาเลยมีการผลิตออกมาหลากหลายเวอร์ชันมากๆ แต่สำหรับตัวมิ 24 เอง ถือเป็นเวอร์ชันที่เก่าที่สุดตัวเริ่มต้นแต่ก็ยังคงครองความเหนือกว่าในเรื่องของความเร็วและประเทศผู้ใช้ที่มีเกินมากกว่า 50 ประเทศได้อย่างแน่นอน โดยมันขับเคลื่อนได้ 2 เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จจากค่ายของไคลมอฟที่แต่ละเครื่องยนต์นั้นส่งกำลังแรงขับได้ 2,200 แรงม้าและมันมีขนาดตัวสูงสุดถึง 12 ตันเลยนั้นหนักมากๆ หนักเป็นอันดับต้นๆในบรรดาเฮลิคอปเตอร์โจมตีเลย อันสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด 3.5 ตันเรียกเลยว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถึงแม้จะเก่าแต่ในเรื่องของศักยภาพความเร็วน้ำหนักการบรรทุกก็ถือว่าดูดีกว่าเพื่อนเลยนะครับผม และอันดับที่ 1 ปิดท้ายสวยๆ ด้วยตัวเลขที่ความเร็ว 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากเฮลิคอปเตอร์ตัวเก่าของสหรัฐอย่างซูเปอร์คอบบ้าที่ในเวลานี้ก็ยังมีประเทศผู้ใช้งานเหลืออยู่นะคืออิหร่านไต้หวันและตุรกี ส่วนในกองทัพสหรัฐเนี่ยถูกปลดประจำการออกไปเป็นส่วนเสริมกันหมดแล้วหรือไม่ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ โดยครั้งหนึ่งมันถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับใช้ในการสนับสนุนหน่วยนาวิกโยธินทีมยกพลขึ้นบกของกองทัพเรือสหรัฐและเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีขนาดเบามากๆอีกลำหนึ่งในโลกเลยนะ กับขนาดตัวเพียงแค่ 4.5 ตันนะครับผมและทำให้มันเองเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกอาวุธได้เพียงแค่ 1.5 ตันเท่านั้น เรียกได้เลยว่าสมัยนี้เนี่ยการเอาตัวรอดเนี่ยยากมากๆแล้วนะกับน้ำหนักแค่นี้ มันเลยไม่แปลกนะครับผมที่จะทำให้มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกได้ณเวลานี้เพราะขนาดตัวของมันเนี่ยมีขนาดเล็กมากๆนั่นเอง คือลำอื่นๆถูกพัฒนาขึ้นมาในยุคนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ 4-5 ตันขึ้นไปแล้ว และนี่คือการจัดอันดับของเราทั้ง 9 อันดับแรกของเฮลิคอปเตอร์สายความเร็วทั้งหลาย ใครชอบการจัดอันดับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมวันนี้นะ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ